มาเล่นหม้อข้าวหม้อแกงกันเร็ว ไปด้วยไปด้วยตามมาแล้วตามมาแล้วเย้ หมอเอ้ยหมอข้าวหมอเอ้ยหมอแกงดูมาจัดแจงทำกับข้าวกับปลาหุงหาทำกินกันเอง
อยากรู้ตามไปสหา
เดินตามภูมิปัญญามีคุณค่าสืบทอดตำราปู่ย่าตายายแม่สอนหนูมา ท้องร้องหิว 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 เล่นถูกใจแล้วมาข้าวมาแกงรสถูกใจแล้วมาข้าวมาแกง
ไปแล้วค่ะเพื่อนๆรอพวกเราอยู่แล้ว
นี่ดูสิคะปลูกต้นไม้ไว้เยอะแยะเลยค่ะ
โอ้ใช่ค่ะ ไปแล้วไปแล้ว
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะถึงเวลาความสนุกกับพวกเราแก๊งหม้อข้าวหม้อแกง รายการที่จะพาเพื่อนๆเปิดโลกการเรียนรู้นอกห้องเรียนค่ะ แล้วเรายังสามารถทำอาหารกินเองได้ด้วยอีกนะคะ
ใช่ค่ะ และรับรองเลยนะคะว่าอาหารที่พวกเราทำเนี่ยต้องอร่อยแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาค้นหาคำตอบเรื่องเกษตรอินทรีย์ที่เขาบอกกันว่าใช้ธรรมชาติกำจัดธรรมชาติมันเป็นยังไง แล้วก็มาเรียนรู้เรื่องป่า3อย่างประโยชน์4อย่างด้วยค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะพี่เฟย์แล้ววันนี้เนี่ยเราก็มีแฟนรายการจากจังหวัดพิษณุโลกมาด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไหนใครชื่ออะไรแนะนำตัวกันหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนานานะคะ ชื่อจริงชื่อว่าเด็กหญิงณัฐยาพรเศรษฐนาธีรกุลค่ะ
ค่ะ น้องนานา คนนี้ละครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อต้นว่าครับ เด็กชายพิชิตเอกธรรมสุดครับ
ครับ แล้วน้องนานากับน้องต้นว่ารู้จักเศรษฐกิจพอเพียงไหมคะ
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักหรอ
แล้วมันคืออะไรครับ
แล้วมันมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
โอ้โห สงสัยกันใช่ไหมล่ะคะ งั้นอย่างนี้เนี่ยเราต้องไปหาผู้ที่จะมาไขข้อสงสัยให้กับเราค่ะ ก็คือพี่เล็กนั่นเองนะคะ
ได้เลยค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้พี่เล็กอยู่ตรงไหนอะค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่าไหมคะ
นั่นน่ะสิคะ อ๋อได้เลยค่ะน้องปัดงั้นรีบไปเลยดีกว่านี่อยากรู้กันแล้วใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ได้หาคำตอบแน่นอน
ไปแล้ว อยากรู้แล้วค่ะ
มาเล่นหม้อข้าวหม้อแกงกันเร็ว ไปด้วยไปด้วย ตามมาแล้วตามมาแล้วเย้
อุ้ยนั่นไงคะ น้องๆพี่เล็กอยู่ตรงนู้น พี่เล็กค่ะมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับเด็กๆวันนี้เด็กๆอยากเรียนรู้อะไรครับ
ผมอยากรู้ครับว่าเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรครับ
หนูอยากรู้ค่ะว่าเศรษฐกิจพอเพียงมีอะไรบ้างคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับเศรษฐกิจพอเพียงก็คือการที่ทำ อะไรก็ตามที่ทำให้เราพอมีพอใช้ตามกำลังที่เรามีอยู่นะครับไม่ได้ทำอะไรมากเกินตัวเราอย่างเช่นเนี่ยเราก็ปลูกผักไว้กินเองนะครับแล้วก็เป็นผักอินทรีย์ด้วยทำให้เราไม่มีสารเคมีเข้าสู่ร่างกายเนาะเราก็ทำเล็กๆตามกำลังของเราแต่ถ้าน้องอยากรู้มากกว่านี้เดี๋ยวตามพี่ไปดูข้างในดีกว่า
ค่ะ อ๋อ
โอ้ย
โอเค
ได้เลยค่ะ
ดีเลยค่ะ งั้นไปกันเลยค่ะ
ไปแล้วไปแล้วโอ้โหย
นี่แต่ว่าผักนี่สดๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
เดี๋ยวเราแอบเก็บไปดีกว่าค่ะน้องปั้น
โอ้ยได้เลยค่ะ
อันนี้เป็นแปลงผักนะครับเป็นผักอินทรีย์นั่นคือเราไม่ได้ใช้สารเคมีเลย
ค่ะ
โอ้ค่ะ
นะครับ ก็คือเราทานอะไรเราก็ปลูกอันนั้นนะครับอย่างอันนี้ก็เป็นแปลงชะอมเห็น
ค่ะ
แทงชะอมนะ
ไหมครับ ใช
ไหนใครชอ่บกินชะอม
คะ
ใช่
บ้างในนี้ โอ้โห
ชอบค่ะ
เอาไปชุบไข่ทอดเนาะแล้วก็เอาไปกินกับน้ำพริกอะไรได้นะครับ
ใช่
ค่ะ
แล้วน้องสงสัยไหมครับว่าเนี่ยต้นอะไร
อ๋อ มันเป็นกอง
เคยเห็นไหมครับ
คือยาแฝกใช่ไหมคะ
เก่งมากเลย
โอ้ยเก่งมากเลยค่ะ
อ๋อเก่ง
ใช่ค่ะ
โอ้โหน้อยคนนะครับที่จะรู้ว่าเป็นหญ้าแฝกส่วนใหญ่พี่พามาเดินเขาก็บอกตะไคร้
โอ้คล้ายๆเหมือนกันนะคะ
เนาะแล้ว ประโยชน์หญ้าแฝกคืออะไรน้องรู้ไหมครับ
ปั้นรู้ว่าช่วยยึดหน้าดินหรือเปล่า
สังเกตไหมว่าตรงนี้พื้นที่มันจะเป็นไหล่เขา
ค่ะ
พี่ก็ต้องปลูกหญ้าแฝกไว้เป็นแนวขั้นๆเพื่อที่จะยึดหน้าดินไม่ให้ดินเวลาฝนตกเนาะธาตุอาหารมันก็จะไม่หลุดหายไปนะครับหญ้าแฝกก็เป็นเหมือนตัวกัก
อ๋อตัวกักธาตุอาหาร
ธาตุอาหารแล้วก็ยึดหน้าดินให้กับพืช กับดินที่อยู่ใกล้เคียงหน้าร้อนก็มีประโยชน์ก็คือรากของมันก็เก็บน้ำน้ำก็เอาไปเลี้ยงกับต้นไม้ข้างๆนะครับ
ค่ะ โอ้ประโยชน์ของหญ้าแฝกเป็นไงคะน้องๆมีเยอะไหม
เยอะ
เยอะ
เยอะม
ครับ
โอเค
ากสุดยอดเลยค่ะ
เนาะเดี๋ยวเรา
ค่ะ
ต่อไป
ก็เดินดูต่อนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ทำไมตรงนี้นี่ดอกไม้เยอะจังเลยอะคะ
จริงเลย
โอ้นี่ครับนี่ก็คือเป็นเทคนิคของการทำเกษตรอินทรีย์นะครับเราไม่ใช่ปุ๋ยเคมีไม่ใช่ยาฆ่าแมลงไม่ใช่ยาฆ่าหญ้าแต่เราจะใช้ ขี้วัวขี้หมูขี้ไก่อะไรพวกนี้นะครับมาหมักแล้วก็ทำปุ๋ยส่วนเรื่องของการไล่แมลงอย่างหนึ่งก็คือเราปลูกดอกไม้อย่างเช่นดอกเหลืองๆด้านหลังก็เป็นดอกดาวเรืองน้องลองเด็ดมาดมดูนะฮะมันจะมีกลิ่นฉุนๆหน่อยดังนั้นแมลงบางตัวก็จะไม่ชอบส่วนดอกบางอย่างที่จะมีสีจัดๆอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ ค่ะ
เราก็เอามาล่อแมลงบางอย่างเพื่อต้องมาผสมพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นมะนาวหรือว่ามะละกอหรือมะม่วงของเราเนี่ยเราก็ต้องอาศัยแมลงเนี่ยช่วยเอาเกสรจากต้นนี้ไปสู่อีกต้นหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยมีทั้งการไล่แมลงบางตัวที่เราไม่ต้องการ แล้วก็ล่อแมลงบางตัวที่เราต้องการให้เขามาช่วยทำงานในสวนของเราด้วยนะครับ
โอ้ถือว่าไม่ต้องใช้ยาสาร
ใช่ค่ะ
ครับ
เคมีอะไรอย่างนี้เลย
เป็นการกำจัดธรรมชาติด้วยธรรมชาตินะคะ
ใช่จะเห็นว่ามันรกๆเนาะพี่ก็จะไว้หญ้าส่วนหนึ่งดังนั้นเนี่ย
ใช่
แมลงต่างๆก็จะไม่มากินผักเราอย่างเดียวก็จะไปกินวัชพืชด้วยนะครับดังนั้นก็ต้องเอื้อกัน
พี่เล็กครับผมสงสัยว่าดอกไม้กินได้หรือเปล่าครับ
ครับ อ๋อดอกไม้จริงๆมีดอกไม้หลายๆชนิดที่ทานได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะนี่
ไม่ว่าจะเป็นดอกลั่นทมเฟื่องฟ้าดอกอัญชันอะไรหลายๆอย่างรวมถึงใบไม้เราก็ทานได้ด้วย
เพราะว่าพวกหนูสองคนนี่เคยไปทำมาแล้วนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ก็จริงๆเดี๋ยวเราพี่จะลองให้ทำยำดอกอัญชันชุบแป้งทอด
โอ้
ยำดอกอัญชันชุบแป้งทอด
ย น้องๆชอบ
เคยทานกันไหมครับ
ไม่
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 เคย
เคยเลย
เคยครับ
แล้วน้องๆ
ค่ะ
งั้นวัน
ชอบกินยำกันไหมคะ
ไม่ชอบครับ
อ๋อแสดงว่าคนนี้กินเผ็ดไม่ได้แน่เลย
อ๋อ งั้นไม่เป็นไรวันนี้เราทำเผ็ดน้อยๆแล้วกันเนาะ
งั้นเดี๋ยว พี่จะพาไปเก็บเนาะแต่อย่าว่าก่อนจะไปตรงนั้นเนี่ยเราไปดูอย่างอื่นก่อนเพราะพี่ยังมีอีกหลายอย่างเลยที่จะให้น้องๆดูนะครับไป
ได้เลยค่ะพวกน้องๆก็มีคำถามหลายอย่างที่จะถามพี่เล็กเลยค่ะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะคะ
ยินดีครับ ได้เชิญครับไปดูกันต่อเลยครับ
ไป มาแล้วค่ะ
มาเล่นหม้อข้าวหม้อแกงกันเร็ว ไปด้วยไปด้วยตามมาแล้วตามมาแล้วเย้ หมอเอ้ยหมอข้าวหมอเอ้ยหมอแกงดูมาจัดแจงทำกับข้าวกับปลาหุงหาทำกินกันเอง
อยากรู้ตามไปสหา
เดินตามภูมิปัญญามีคุณค่าสืบทอดตำราปู่ย่าตายายแม่สอนหนู
ตอนนี้เราอยู่กันที่เล้าเป็ดใช่ไหมคะ
เข้ามาเลยครับค่อยๆนะครับเดี๋ยวมันตกใจเพราะมันกำลังกกไข่กันอยู่แล้วก็
พี่เล็กคะ
มัน
บางตัวก็กำลังฟักไข่
อันนี้เขากำลังทำอะไรคะ
นั่นนะครับเขากำลังฟักไข่อยู่นะครับ
อ๋อ
ตกใจเหรอ
แล้วแบบนี้ไข่พวกนี้เนี่ยค่ะเราสามารถเก็บไปทำอาหารได้เลยไหมคะ
ถ้าเป็นช่วงที่เราเก็บเราก็จะเก็บทุกวันนะครับ
ค่ะ
วันหนึ่งก็ได้หลายสิบฟอง
ไปเห็นมีลูกเป็ดด้วยค่ะ
อันนั้นเขาเพิ่งฟักออกมาได้ประมาณสัก10
ที่เหลืองเห็นไหม
วันได้นะครับคอกนี้ก็สัก 10 กว่าตัวเนาะ
นี่เดินออกมา
มาเล่นหม้อข้าวหม้อแกงกันเร็ว ไปด้วยไปด้วยตามมาแล้วตามมาแล้วเย้ หมอเอ้ยหมอข้าวหมอเอ้ยหมอแกงดูมาจัดแจงทำกับข้าวกับปลาหุงหาทำกินกันเอง
อยากรู้ตามไปสหา
เดินตามภูมิปัญญามีคุณค่าสืบทอดตำราปู่ย่าตายายแม่สอนหนูมา
ตัวเล็ก
นี่หอมกระเทียมกะปิน้ำปลา นี่เกลือปลาร้าข่าตะไคร้นี่ใบมะกรูดขมิ้นมะนาว นี่พริกขี้หนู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  หนูได้เรียนรู้ทำเป็น
โอเค หลังจากเราไปดูเรื่องสัตว์เรื่องอะไรกันมาแล้วเนาะเรามาดูอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยพี่เรียกว่าป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง
พี่เล็กคะป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างมีอะไรบ้างคะ
ครับ
3 อย่าง
ก็
4 อย่าง
จะเห็นว่ามันจะมีไม้ที่หลากหลายมากเลย 3 อย่าง
มันมีอันนี้มะละกอ
อย่างนี้คืออย่างที่1แล้วเขาไว้ทำอะไรครับ
หนึ่ง มะละมะกรูด
ไว้กิน
ไว้กินใช่
เอาไว้กิน
โอเคนั่นคือป่าที่สำหรับไว้กินใช่ไหมครับแล้วอย่างที่2ไว้ทำอะไรดูไม้อื่นๆไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ค่ะ อย่างที่
สมุนไพรหรือเปล่าคะรักษา
นั่นคือ จริงๆก็คือไว้กินเนาะแล้วก็ไว้ทำที่อยู่อาศัย
อ๋อ
ไว้ทำที่อยู่อาศัย
อ๋อใช่ค่ะ
นั่นคือไม้สักไม้พยุงไม้ตะเคียนไม้ประดู่ไม้มะค่าเต็งรัง
ไม้ใหญ่
เป็นบ้านไม้
อันนี้คือใช่ใช้เวลาเป็น 10-20 ปีขึ้นไปกว่าเราจะตัดเขามาใช้นะครับ
โอ้ค่ะ
แล้วอย่างสุดท้ายไว้ใช้ทำอะไรเอ่ย
อย่างสุดท้ายน้องๆเดาหน่อยเร็ว ไม่ใช่ทำอะไร
เดี๋ยวนะมีกินแล้ว
กินอาศัยอยู่ที่อยู่อาศัย
มีกินแล้วมีอยู่แล้วเราต้องทำอะไรอีก
อุปกรณ์เหรอ
ใกล้เคียงครับ
ใกล้แล้วค่ะ
เครื่องของใช้
ของใช้ถูกต้อง
โอ้ ยเก่งอ่ะ
นั่นคือนี่ไงเอาไปทำหมวก
สาร
อ๋อ
ใช่ไหมเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ทำ
สารได้ โอ้จริงด้วยค่ะ
สุ่มดักปลาจริงๆเราใช้ประโยชน์จากไม้ไว้ใช้เยอะมากนะครับแต่เราไม่ค่อยได้คิดถึง
ค่ะ ประโยชน์ทำไมถึงได้4 อย่างเลย
โอเคประโยชน์อย่างที่4ก็คือ ระบบนิเวศจะกลับคืนมา
โอ
นะครับ
้
เวลามีอุทกภัยอะไรมาป่าเราก็ยังอยู่เราก็ยังหากินหาไม้ใช้ได้นะครับ
อย่างนี้
ถือว่า
อันนี้
นี่เอง
เจ๋งมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
นี่อันนี้ก็คือป่า3อย่างประโยชน์4
ก็
4 อย่างเข้าใจแล้ว
อย่างนะคะเป็นไงเราได้คำตอบกันแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
แล้วต่อไปเราไปไหนต่อดีคะพี่เล็กคะ
หิวข้าวยัง
เอาหิวแล้วค่ะ
หิวค่ะ
ไปเดี๋ยวพี่พาไปเด็ดอัญชันโอเค
ที่เราจะเอาไปทำยำกันใช่ไหมคะ
ใช่
อุ้ยดีเลยค่ะงั้นไปกันเลยไหมคะ
ไปเลยครับ
ไปค่ะ
ไปเลยค่ะน้องๆ
อุปกรณ์ของพวกเราก็พร้อมแล้วค่ะน้องๆล่ะคะพร้อมไหม
พร้อมครับ
พี่แพรก็พร้อมค่ะ
ค่ะ
งั้นเรามาดูวิธีการเด็ดนะครับเห็นไหมครับว่าดอกอัญชันเนี่ยจะบานเต็มที่จะลักษณะประมาณนี้นะครับจับที่กิ่งนี้แล้วก็เด็ดได้เลยอย่างนี้นะครับใส่กระจาด
มาเล่นหม้อข้าวหม้อแกงกันเร็ว ไปด้วยไปด้วยตามมาเร็วตามมาเร็วเย้ หมอเอ้ยหมอข้าวหมอเอ้ยหมอแกงดูมาจัดแจงทำกับข้าวกับปลาหุงหาจำกินกันเอง อยากรู้ตามไปสหา เดินตามภูมิปัญญามีคุณค่าสืบทอดตำราปู่ย่าตายายแม่สอนหนูมา เมนูยำดอกอัญชันทอดกรอบ ส่วนผสมดอกอัญชันชุบแป้งทอด ดอกอัญชัน แป้งทอดกรอบ น้ำเปล่า น้ำมัน ส่วนผสมน้ำยำ หอมแดงซอย พริกขี้หนู น้ำมะนาว น้ำปลา น้ำตาลทราย นมสด น้ำพริกเผา ถั่วลิสงป่น กุ้ง หมึก และหมูค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะพวกเราก็ล้างมือกันมาเรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมที่จะลงมือทำยำดอกอัญชันกันแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
แล้ว
โอเคครับ
ดอกอัญชันนี่มีประโยชน์ยังไงบ้างอะคะ
ดอกอัญชันที่เมื่อกี้เราไปเก็บกันมานะครับเห็นไหมครับว่านอกจากจะมีสีน้ำเงินอมม่วงแล้วมีสีขาวด้วยนะครับเรา
ค่ะ มีสีขาวด้วย น้องๆเห็นไหมคะ
เห็น
จะมี
เห็นครับ
ค่ะ
พันธุ์ดอกสีขาวด้วยซึ่งหายากนะครับแต่พูดถึงสรรพคุณแล้วเนี่ยสีน้ำเงินหรือสีม่วงเนี่ยจะมีสรรพคุณที่มีประโยชน์กว่า
อ๋
นะครับ
อ๋อ
อันนี้สรรพคุณหลักๆของดอกอัญชันแล้วเนี่ยอย่างแรกเลยคือเรื่องของสายตาดูดีขึ้นนะฮะมองเห็นการมองตาฝ้าตาฟางอะไรเนี่ยจะดีขึ้นนอกจากเรื่องสายตาแล้วก็จะเป็นเรื่องของระบบหลอดเลือดของร่างกายนอกจากทานแล้วเนี่ยเอามาทาเอามาสระไปทำสระน้ำแชมพูสระผมได้
อค่ะ
ใช่ค่ะ
ผมก็จะดกดำ
ค่ะเป็นไงคะน้องๆพร้อมที่จะทำหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมครับ
หิวแล้วใช่ไหมพร้อมแล้ว
เสียงไม่หนักแน่นเลยตกลงพร้อมหรือเปล่านะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่า ได้ถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะให้น้องเริ่มจากเอาหมูกุ้งปลาหมึกไปรวนก่อนนะครับ
นี่นะคะ
ครับ
ไปทำให้สุกนะคะ
ได้เลยค่ะนี่ค่ะเรียบร้อย
อ่ะโอเค
เดี๋ยวเราจะรวนกันเลยนะคะ
ค่ะ
งั้นเราก็เทน้ำลงไปนิดหน่อย
เทน้ำไปก่อนนิดนึง
นิดหน่อยนะแล้วก็ปล่อยให้เขา
ค่ะ
ระอุร้อนนิดนึงเร่งไฟขึ้นมานิดนึงครับ
เวลาเราอยู่ใกล้เตาหรืออยู่ใกล้ความร้อนก็ต้องระวังด้วยนะคะ
อ่ะ ใส่เลยนะครับระวังหกระวังหกครับระวังหก
เวลาใส่เราใส่ใกล้ๆนะคะจับกระทะ
เนี่ยสับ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 ให้มัน
พัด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 
พี่เล็กคะ
เป็นชิ้นๆ
ยีออกมายีออกมายีออกมา
โอเค
หนูขอทำบ้างค่ะ
ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
มันมีบางอันยังแดงๆอยู่เห็นไหมครับเราก็พลิกไปมา
เอาตรงกลางด้วยค่ะระวังไหม
ผัดไปมาครับพลิกไปมา
พลิกอย่างนี้เลย ตักปึ๊บแล้วก็นั่นแหละเก่งมากค่ะ
พลิกไปพลิกมาหลายๆรอบ
จับ
นั่นแหละนั่นแหละ
ให้ถูกวิธีนะจับให้ถูกวิธี
แบบนี้ไหมนั่นแหละเก่งมากค่ะมันเป็นก้อนอยู่แล้วก็
ทำไงก็ได้อย่าให้ไหม้อะ
ต้องนำมารวนจนแห้งหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ครับนี่ครับกำลังจะให้ดับไฟแล้วครับอันนี้สุกแล้วเนาะสุกทั่ว
ค่ะ
ได้แล้วนะคะ
เราก็ดับไฟเลยครับ อันนี้ก็ใส่ถ้วยนี้
น้องค่ะ
ถือดีๆนะครับ
ระวังร้อนนะครับ
น้ำไม่ต้องเอามานะ
เราจะไม่เอาน้ำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไปยำเราจะแฉะเกินไป
พอแล้วนะครับ
เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะนี่เรารวนออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ทีนี้ไปทางนั้น
ค่ะต่อไปเราก็จะทำการชุบแป้งทอดดอกอัญชันนั่นเองค่ะ
ค่ะ
โอเคถ้างั้นก็เริ่มจากใส่แป้งเลยนะครับ พี่ใส่ให้เลยนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
จากนั้นก็จะผสมน้ำนะครับ
เททีละนิดนะ
นี่
เทไปสักเศษ1/4ก่อน
คะ
พอแล้วครับ
ประมาณนี้ก่อนนะคะ
ทีนี้ก็ใช้มือที่เราล้างมือแล้วเนาะเราก็กวน
ค่ะ
มีคน
กวนดูซิให้มันเหนียวไหมหนืดไปหรือเปล่า
หนืดไหมคะ
ถ้าหนืดไปเราก็เติมเข้าไปทีละนิด
ช่วยกันเติมน้ำนะครับน้องต้นว่า
ค่อยๆนะคะ
ค่อยๆใส่นะ
ระวังหกไปข้างนอกยกเข้ามาข้างในโอเคครับ
ประมาณนั้นก่อนประมาณนั้นก่อน
พอแล้วครับ เดี๋ยวมันจะแฉะไปแล้วมันก็จะ ไม่พอดี
บี้อย่าให้มีเม็ดแป้งนะคะ
รู้สึกยังไงบ้าง
นั่นแหละ
มันนิ่มๆอะค่ะ
อะไรนะคะ
มันนิ่ม
น
มัน
ๆ
ิ่มๆ
นิ่มๆ
ตรงไหนที่มันยังแห้งอยู่เราก็ไปบี้ให้มันเปียก
ค่ะ พี่เลยคะโอเคยังคะ
โอเคยังเอ่ย
ได้แล้วค่ะ
นะดูที่มีเม็ดไหมครับ
ไหนๆลองตัดมาแล้วทำดูดิ มีไหม
ถ้าไม่มีคราวนี้เราก็เอา
ได้แล้ว
ดอกอัญชันนะคะ
ช่วยกันอัญชันเทลงไปเลยแล้วก็อย่าไปขยำแรงนะครับแล้วก็พยายามคลุกแบบ
ค่อยๆทีละนิด
ค่อยๆอย่าให้ดอกช้ำให้มันทั่วๆให้แป้งเนี่ยไปเกาะอยู่เรียกว่าทุกๆดอกอย่าให้มันเป็นกระจุกนะ
เอาข้าง ล่างขึ้นมาข้างบนด้วย
ทุกๆซอกของดอกอัญชัน
ครับ ทุกซอกเลยนะครับเวลาทอดออกมามันจะสวยมันจะเหลืองหมดทั้งจาน
ค่ะ
นี่ว่าน่าจะได้แล้วนะครับพอละเพราะเราไปทำมากไปเดี๋ยวมันก็จะเละ
ค่ะ
ช้ำเละ
นะครับ
ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราพักตรงนี้ไว้แล้วเดี๋ยวเราไปตรงที่เตานะครับ
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
โอเคงั้นพี่ใส่น้ำมันไปเลยนะ
ต่อไปเราก็จะมาทอดดอกอัญชันกันนะคะ
ใช่
โอเคอ่ะเปิดไฟให้แรงขึ้นมาอีกนิดนึง
เดี๋ยวรอ ค่ะ
เดี๋ยวรอให้มันร้อนนะครับแล้วเราค่อยลง
นี่ต้องระวังด้วยนะคะขั้นตอนนี้
อันนี้น่าจะใส่ได้แล้วไหมคะ
เริ่มร้อนแล้ว
ลองดูสักดอกหนึ่งลองดูสักดอกสิ
ได้แล้ว
โอเคใส่เลยครับก็เริ่มพอเริ่มร้อนแล้ว
ระวังกันเลยนะ
เวลาใส่เนี่ยใส่ทีละดอกแต่ต้องเร็วนะครับไม่งั้นแล้วเนี่ยดอกแรกกับดอกสุดท้ายมันจะสุกห่างกันเกิน
ค่ะ
โอ้ควันโอ้โหน่ากลัว
ใส่ห่างๆกันอย่า
อ๋อค่ะ
ไปติดตรงกลาง
สีม่วงเริ่มออกมาแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
เร็วนิดนึง
ค่ะ
อันนี้เริ่มเขี่ยได้แล้วเขี่ยอันสุกๆพลิกๆให้พื้นที่เขาบ้าง
อย่าบังอย่าบัง โหเหลืองแล้วอะ
โอ๊ะ
คือน้ำมันเนี่ยถ้าใส่น้อยไปแล้วมันจะไม่ทั่วมันต้องใส่เยอะพอสมควร
หมดเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงให้มันนี่ก่อนเพราะถ้าพลิกแล้วมันจะติดตะหลิว
นี่ฝับ นี่ เป็นไงคะน้องๆได้กลิ่นของดอกอัญชันบ้างไหม
ฝั่งนู้นด้วย
ได้กลิ่นครับ
ไม่ได้กินค่ะ
อ้าวเหรอ
อืม
เดี๋ยวอาจจะต้องรอให้มันร้อนกว่านี้นิดนึงนะ แล้วเดี๋ยวจะได้กลิ่น หอมมาก
นะมันเริ่มเหลืองแล้วนะครับก็ใกล้สุกแล้วอันนี้ก็เดี๋ยวพลิกอีกสักนิดนึงก็
ค่ะ
แล้วใช้เวลาทอดนานไหมครับ
น่าจะได้แล้ว ไม่นานครับเราสังเกตดูสีเอานะฮะ
ค่ะ
เนี่ยเริ่มเหลืองๆก็แสดงว่าใกล้ได้ที่แล้วนะครับ
อืมค่ะ
ถ้าเหลืองกว่านี้มือจะเป็นน้ำตาลแสดงว่าเริ่มไหม้นะ พลิกกลับมานิดนึง
นี่ทุกคนฝากความหวังไว้กับพี่เฟย์เลยนะคะเนี่ย
หนูรู้สึกว่าน้ำลายหนูกำลังจะไหลแล้วอ่ะ
โอ้โหน้ำลายน้องกำลังจะไหลแล้วค่ะ
น้ำลายจะไหล
เช็ดหน่อยไหมเช็ดหน่อยไหม อัน
นี่ค่ะ
อ่า
อันนี้ได้แล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟ
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ถ้ากระทะมัน
เอาตะแกรงมาให้มันสะเด็ดน้ำ
ร้อนไปเราก็สามารถยกกระทะได้นะ
ใช่
ใช่ค่ะ
คะ
เป็นเทคนิค
เหลืองแล้วนะครับ
ใช่แล้ว
อันนี้เราก็ให้มันสะเด็ดน้ำมันนิดนึงเอาเข้ามา
อ่ะใช้น้ำตักเลยก็ได้ค่ะ
ช่วยนะ
เอา
นี่เห็นไหมคะน้องๆเริ่มได้กินหรือยัง
น่ากินแล้วค่ะ
เริ่มได้กินแล้ ว
อันนี้จะสะเด็ดน้ำมันนิดนึงนะคะน้องๆไหนขอจานหน่อยค่ะ
เสด็จน้ำมันก่อนนะคะ ระวังร้อนมือน้องนะ
เอานะ
ฮึบฮึบฮึบ
เย้
ได้แล้ว
แล้วเราก็ทอดดอกอัญชันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
นี่
เราวางเลย
ต่อไป
ทำน้ำยำใช่ไหมคะ
ใช่ตอนนี้นะครับเราก็จะใส่จากที่เป็นของเหลวก่อนนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็เริ่มจากน้ำปลาเสร็จแล้วมาทางนี้
ใส่น้ำปลาแล้วนะคะ
น้ำปลาเสร็จแล้วก็มะนาวนะครับ
ใส่น้ำมะนาวนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวนะคะ
เมื่อกี้เค็มไปแล้วเราเปรี้ยวแล้วต่อไป
โอเคทีนี้เราก็อันนี้ขอเป็นน้ำตาลก่อนเพื่อมันจะได้ละลายนะครับ
อันนี้จะเป็นพวกเครื่องปรุงนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีเปรี้ยวหวานเค็มก่อนนะครับแล้วทีนี้กวนเลยครับให้น้ำตาลละลาย
แค่นี้ เห็นไหมได้ยินเสียงไหมต้องให้หมดเสียงนี้ก่อนนะ
กับน้ำพริกเผา
แล้วถึง
คนเลยครับคนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันละลายเอง
น้ำตาลถึงจะละลาย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นี่
ทีนี้ลองใส่น้ำพริกเผา
ใส่น้ำพริกเผา
น้ำพริกเผาหมดเลยไหมคะ
แล้ว หมดเลยครับแล้วเดี๋ยวตามด้วยนม
นะ
ระวังระวังระวังอย่าคว่ำครับ
เดี๋ยวใช้อันนี้เขี่ยดีกว่าเนาะ
เขี่ยดีกว่าครับเดี๋ยวหล่น
ดูใจร้อนแสดงว่าหิวแล้ว
โอ้หิวมากเลยเนี่ย
นี่ค่ะ
คือน้องเขาน้ำลายไหลตั้งแต่ทอดดอกอัญชันแล้วค่ะพี่เฟย์
ไม่ไหวแล้วค่ะพี่เฟนหนูใส่
บีบี้หน่อยบีบี้หน่อย นั่นแหละค่ะ น้ำพริกเผาก็จะเพิ่มความหวานแล้วก็เผ็ดๆนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้เผ็ดมากนะดังนั้นเด็กๆก็ทานได้
ค่ะ ค่ะ
เผ็ดนิดหน่อย อันนี้ถ้าไม่ชอบเผ็ดมากก็เดี๋ยวเราก็ลดพริกสดลงนะครับ
ได้ค่ะ
ถ้าใกล้เคียงแล้วเราก็เติมนมครับ
อย่าให้มี ก้อนๆ เติมนมนะคะ
สองมือก็ได้ค่ะ
โอ้โหสีสวยเลยคราวนี้ สีสวยไหมคะนานา
สวยค่ะ
สวย
นี้เราก็ตามด้วย
หอมแดงซอย
หอมแดงนะครับ
หอมแดงซอยนะคะ
แล้วพริกแล้วก็หมู
นี่แล้วก็หมู
กวาดให้หน่อยกวาด
หมดไหม มาเดี๋ยวเฟยช่วย
ใส่ไป ไล่ๆทั้งกันเลยก็ได้นะ ทานเผ็ดไหมถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ใส่สักครึ่งนึง
ครึ่งเดียวนะ
ครึ่งเดียวพรุ่งหมด ได้แล้ว
โอเค
ประมาณนี้นะ อันนี้ก็
แล้วก็ใส่หมูกุ้งปลาหมึกที่เรารวนไว้
ค่ะ
ค่ะ
รสชาติน้ำยำนี่ถ้าเพื่อนๆชอบรสไหนก็สามารถ
ใส่มาเลย
เทหมดเลยครับ
เติมได้นะคะ
ใส่มา
แล้วแต่
ควรให้เข้ากันนะครับ อย่างสุดท้ายหลังจากเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่ถั่ว
ให้กรุบกรุบนิด
แล้วถ้าเกิดเราใช้เป็นมะม่วงหิมพานต์แทนได้ไหมครับ
โรยตอนสุดท้าย อ๋อได้ครับถ้าเราจะชอบมะม่วงหิมพานต์ก็ได้ก็เอาไปคั่วเนาะแล้วก็มาบดเหมือนถั่วอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ได้เหมือนกันหมด
แต่นี่เราจะโรยตอนสุดท้ายหลังจากที่เราใส่ถ้วยแล้วนะครับ
ค่ะ เหมือนตกแต่งหน้าตานิดนึง
มาเล่นหม้อข้าวหม้อแกงกันเร็ว ไปด้วย
น้ำยำได้แล้วใช่ไหมคะพี่เล็กคะ
ได้แล้วครับทีนี้ตักใส่ถ้วยเลยครับ โอเค
นี่นะคะ
เอาให้หมดนะอย่าให้เหลือนะเสียดาย ครับ เอาเทเลย อ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึง พอแล้ว
นี่ค่ะแล้ว
ได้แล้วค่ะน้ำยำของพวกเรา
เดี๋ยวครับยังไม่เสร็จเลย
อ๋อยังใช่ค่ะเราต้องโรยถั่วด้วยนะคะ
นี่ สิ่งสำคัญอยู่นี่ ใช่ใช่
อ่ะ
โอเคครับโรยเลยครับ เทเลยครับ
โรยเลย
โหนี่นะคะน้ำยำของเราก็เสร็จแล้วงั้นเดี๋ยว
โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ
เราเอาดอกอัญชันทอดเนี่ยมาเรียงใส่ไว้ในจานดีกว่าค่ะจะได้
ได้เลยค่ะ
จัดการเลยครับจานเราก็จัดอย่างสวยงาม
น่ากินนะคะ
มาเล่นหม้อข้าวหม้อแกงกันเร็ว ไปด้วยไปด้วย ตามมาแล้วตามมาแล้วเย้ หมอเอ้ยหมอข้าวหมอเอ้ยหมอแกงดูมาจัดแจงทำกับข้าวกับปลาหุงหาจำกินกันเอง
อยากรู้ตามไปสหา
เจตาภู
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่
แล้วค่ะ
ค่ะ
ะ
ยำดอกอัญชันฝีมือของพวกเรานะคะแต่ก่อนกินนี่มันมีวิธีการกินด้วยไหมคะ
ก็ไม่ยากเลยครับจับใส่ปาก <laughs> เปล่านะครับก็ตักดอกออกมานะครับใส่จานของเราแล้วก็
ค่ะ แล้วแต่ความชอบของเรานะ
เอาเนี้ยคลุกใช่
แล้วก็ตักกิน
ลองชิมสิ
ขอร้องเถอะ
ลองเลยลองเลยครับ
งั้นอาวุธครบแล้วนะคะงั้นปั้นว่าชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
ก่อนชิมพี่เฟยว่าเราต้องให้พี่เล็กชิมฝีมือของพวกเราก่อนดีกว่านะคะ
นี่ได้เลยค่ะ
ครับ
<laughs> ชิมก่อน
อร่อยไหมคะพี่เล็ก
ยังค่ะ
ยังเลยครับ กรอบ อร่อยกว่าที่ร้านทำอีกอ่ะ
โอ้ย
อร่อยนะอร่อยจริงๆไม่ได้โกหก
นี่งั้นพวกเราขอชิมบ้างนะคะ
เอาเลยครับ
มาเล่นหม้อข้าวหม้อแกงกันเร็ว ไปด้วยไป
ตักเผื่อพี่เฟยด้วย
อืม <laughs> เป็นไงชิมเลยครับผม ได้ไหมตักได้หรือเปล่า โอ้โห ฟังจากเสียงนี่
กรอบเลยนะคะ
อร่อยมากครับ
มอมอยของเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
พอดีแล้วค่ะ
เค็มไปหรือเปล่าหวานไปไหม
ไม่ค่ะ ตอนแรกก็ว่าเค็มอยู่แต่พอไปกินกับดอกอัญชันมันพอดีกันเลยค่ะ
โอ้ค่ะ แล้วเป็นไงครับต้นว่า
เปรี้ยวเผ็ดหวานเค็มครบครับ
โอ้โห ถือว่าครบรส
ครับ
งั้นพวกพี่ชิมบ้างนะ
ครับ
พี่เฟย์จับก่อน
แย่งตลอดเลยนะคะ
แล้วก็ราดน้ำใช่ไหม มีกรุบๆของถั่วด้วยนะคะ
อื
เมื่อกี้แฟนชิมเข้าไปนี่เหมือนกรอบนอกแล้วก็นุ่มข้างในดอกอัญชันนะคะ แล้วก็ส่วนน้ำจิ้มนี่รสชาติกลมกล่อมกำลังดีเลยนะคะ แล้วก็จะมีความมันของนมสดอยู่ในนั้นค่ะ รวมๆแล้วสุดยอดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนของปั้นนะคะ ก็คือจะกรุบๆของถั่วด้วยค่ะ แล้วก็มันๆ เหมือนที่พี่เฟย์บอกนะคะ แล้วก็ดอกอัญชันเนี่ยจะกรอบมากๆค่ะ
ครับแล้วก็ไม่ขมด้วยนะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยก็เอาไปจิ้มน้ำพริกทานได้สดๆเลยนะครับหรือจะเอาไปทอดแล้วก็กินกับน้ำพริกปลาทูก็ได้
แต่ว่าถ้าทอดแบบนี้นี่คือเด็กๆจะชอบมากกว่า
จะชอบมากกว่า ถ้าบางทีบอกว่าให้ทานผักอย่างเงี้ยเด็กก็จะส่ายหน้ากันแต่พออย่างเงี้ยแล้วกลายเป็น
อร่อย
ไปเลยนะ หลังจากชิมแล้วเนี่ยพี่อยากจะถามหน่อยว่าวันนี้เรามากันทั้งวันแล้วเนี่ยน้องๆได้อะไรกันบ้างครับ
เป็นไงคะ
นะคะ
ได้ความรู้เกี่ยวกับดอกไม้ที่สามารถทานได้ค่ะ
ค่ะ
ดีครับ
แล้วต้นว่าล่ะครับ
ได้รู้จากวิธีการทำยำดอกอัญชันครับ จะกลับไปทำให้พ่อแม่กินครับ
โอ้ยเยี่ยมสุดๆไปเลยครับผม
ส่วนเฟย์เนี่ยนะคะก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงค่ะทำให้พวกเราเนี่ยได้พึ่งพาตนเองได้นะคะ พออยู่พอมีแล้วก็พอกินค่ะ
ส่วนปั้นนะคะสนใจเรื่องป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างที่สุดเลยค่ะ เพราะว่านอกจากผักผลไม้ที่พวกเราคุ้นเคยกันแล้วเนี่ยจะนำมาทำเป็นข้าวของเครื่องใช้แล้วก็สามารถกินได้แล้ว ยังสามารถรักษาระบบนิเวศให้ดีอีกด้วยค่ะ สุดยอดเลย
วันนี้พวกเราต้องขอบคุณพี่เล็กมาก ๆ เลยนะคะ ที่พาพวกเราไปเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง รวมถึงทำให้พวกเราได้รู้ว่าธรรมชาติเนี่ยสามารถกำจัดธรรมชาติได้โดยไม่ต้องลงทุนอะไรเลยค่ะ แล้วก็สอนพวกเราทำยำดอกอัญชันแสนอร่อยในวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
แล้วถ้าน้องๆ คนไหนนะคะ ที่ชอบกินหรือว่าชอบทำอาหารแสนอร่อยแบบนี้ ก็สามารถเขียนมาบอกกับพวกเราได้นะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ พวกเราต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากินกันต่อเลยดีกว่าค่ะน้องๆ
อุ้ยอร่อยมากเลยนะคะ
หมอเอ้ยหมอข้าวหมอเอ้ยหมอแกงดูมาจัดแจงทำมา ข้าวกับปลาหุงหาจำกินกันเอง
อยากรู้ตามไปสหา
เดินตามภูมิปัญญามีคุณค่าสืบทอดตำราปู่ย่าตายาย แม่สอนหนูมา นี่หอมกระเทียมกะปิน้ำปลา นี่เกลือปลาร้าข่าตะไคร้นี่ใบมะกรูด